โอ้โหให้เธอสั่งทีไรก็ <laughs> เต็มโต๊ะตลอด
มาแบบหิวๆไงเธอวันนั้นมากินแล้วติดใจไงสั่งแบบจุกๆเต็มโต๊ะราคาแค่ไม่กี่บาทเองวันนี้มาบางแสนก็เลยแวบมาเลย
เออ โอ้โหแต่ละอย่างน่ากินมากทุกคนนี่เขาจะเป็นอาหารทะเลพื้นบ้านเนาะอันนี้อะไรนะแกง
อันนี้จะเป็นแกงคั่วปูก้อนเธอดูปูก้อนคือมาแบบเน้นๆนี่มีซ่อนอยู่ข้างใต้มีไข่ปูมีอะไรแบบนี้ด้วยเธอ
โอ้โหดู เอ อ แกงคั่วมาข้นๆเนาะอันนี้ฮะมีปูดงปูดองนะครับปูไข่ดูปูไข่ดิ
ใช่
ไข่มาสีแจ๊ดๆแบบนี้เลยนี่อันนี้คืออยากนำเสนอมากครั้งที่แล้วมากินนี่เป็นหมึกไข่ผัดไข่เค็มทุกคน
ใช่ ดู
หมึกไข่จริงๆนะนี่
ไข่มาแบบแน่นๆล้นท้องเลยนี่นี่นี่
อันนี้เป็นอะไรนะส้มตำทะเลทอดปะ
เป็นส้มตำทะเลทอด
เออทอดมากรอบๆนะฮะนี่เป็นซีฟงซีฟู้ดเนาะทอดมาบนเส้นมะละกอเนาะ
อันนี้คือชอบมากเป็นต้มยำหมึกกระตอยนะทุกคนเขาใส่หมึกกระตอยมาให้แน่นๆเลยอันนี้ไม่ใช่ต้มน้ำดำนะเป็นต้มยำแบบโบราณโบราณที่เขาใส่ใบกะเพราแบบนี้
เออกลิ่นมันหอมนะเธอเนาะ
ใช่แต่สีที่แบบมันออกสีชมพูชมพูเนี้ยมันเป็นสีของหมึกนะ
เออหมึกน้ำมันจะมีน้ำดำในตัวมันไงนิดหน่อย
ใช่
ให้ดูปลากระพงทอดเขาดิโอ้โหปลากระพงทอดราดพริกตัวอย่างบักใหญ่เนาะพี่น้อง <laughs> สามร้อยห้าสิบบาทอันนี้ของผมเองจะเป็นน้ำพริกไข่ปูนะฮะให้ดูเป็นไข่ปูจริงๆเด้อพี่น้องเนี่ย
ใช่
ไข่ปูมาแบบนี้ใส่มาในน้ำพริกมีผักก้งผักแก้มให้เนาะ ครั้งที่แล้วมากินติดใจมากเอาวางก่อนวางก่อนบอกก่อนนะฮะร้านที่เรามาชื่อร้านอิ่มกันนะทุกคนเขาจะอยู่ที่บางแสนอยู่ใกล้ๆตลาดท้ายหาดวอนเลยนะคะนี่จะบอกว่าราคาน่ารักมากกับข้าวที่เราสั่งมาเนี่ยประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยนะแล้วแต่อย่างเลยต้มผัดแกงทอดอะไรก็คือมีหมดเลยเนาะเธอเนาะ
ใช่แล้วราคาเขาคือน่ารักด้วยอาหารตามทรงตามสั่งอะไรก็คือมีหมดเลย
ใช่นี่ราดไปแบบนี้เลยจ้ะแม่เออส้มตำทอดกรอบๆนะเขาจะใส่มาเป็นหมึกเนาะแล้วก็เป็นกุ้งเป็นตัวๆเลยเนาะนี่เนาะเออ่
ใช เธอดู
ใช้มือเลยใช้มือเลยจ้ะแม่
กุ้งเขาหนึ่งตัวก็คือใหญ่ขนาดนี้
เออ อย่าทอดมากรอบๆไปฮะ อืมได้ยินเสียงปะ
อืม
เนื้อกุ้งสดๆเนาะทอดมากรอบๆนะ
อืม ใช่ กรอบมากเลยเนี่ย
เส้นมะกงมะกอเนี่ยส้มตรงส้มตำนะอ่าเหมือนต้มตำต้มตำไทยนะประมาณนั้นนะ
ใช่ ฮะ
อือที่เงียบคือให้ฟังเสียงนะ <laughs> กรอบมาก
มันเป็นสามรสเลยออกแบบเปรี้ยวหวานเผ็ดเนี่ยดูปลาหมึกหมึก
เออ หนึ่งเอออันนี้หมึกหมึกชิ้นใหญ่ๆนะ กับถั่วลิสงคั่วมาหอมๆนะ
อือหื
อื อเสียง
อ ครั้งที่แล้วคือมากับเพื่อนกินกันโคตรสนุกกับเมนูเนี้ยมันจะแบบแย่งๆกันกินเนี่ยสนุกดีโอ้โห
เออ โอ้โหกุ้งกุ้งกุ้งจะหกละ
<laughs>
<laughs> นี่ฮะเส้นส้มเส้นส้มตำเนาะเส้นมะกอ
ใช่ อือหือ
อือโอ้ยเลอะแล้วเธอ <laughs> และจานหนึ่งคือเขามาเป็นจานเปใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนดูดิ
ใหญ่มากเธอ
<laughs> ดูปูไข่ดองน้ำปลาเขานี่อืมเป็นปูไข่ มาแบบสีแจ๊ดๆแบบนี้นะเธอนะโอ้ไข่
โอ้โหเธอ ดูทะลัก
อื มไข่แบบนี้เนาะ และที่น้ำจิ้มนี่คือทีเด็ดนะน้ำจิ้มร้านเขานะ
ใช่คือสีไข่ว่าส้มแล้วดูสีน้ำดูสีน้ำจิ้มก่อนโอ้โห
เออโคตรเผ็ดอะ <laughs> ตัดกับดองน้ำปลาแบบนี้นะแม่ไป
ค่ะ
จวด บอกเลย และเขาไม่ค่อยคาวด้วยนะ
เออ
ครั้งที่แล้วมากินนะติดใจมาก
ใช่ บีบให้ดูจ้ะ
โอ้ยแม่ เนื้อใสๆเนี่ยเห็นว่าทุกคน
ใช
เนื้อใส่มาก ดองน้ำปลาหอมๆนะ
คือ เห็นสีเนื้อปูก็รู้แล้วอะ
เออ แต่สีน้ำจิ้มแบบ <laughs> โคตรเผ็ด <laughs> กินแบบนี้สะใจเนาะ
อืม
อื้อหือ
ใช่เธอคือดูเดือดมากจ้ะหยุดไม่ได้แล้วจ้ะ
แล้วในกระดงกระดองคือมีหมดเลยนะ มีคงมีไข่หมดเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเนี่ยไข่แน่นๆเต็มกระดองนะจ๊ะทั้งสองตัวเลย
เออใน เออ พี่ขอกินในกระดองได้ไหมเธอกินในตรงนี้ไหม ไข่คือเขามีความฉ่ำจริงอะทุกคนเนี่ยให้ดู
แล้วน้ำปลาดองของเขามันจะออกแบบเค็มๆหวานๆนัวๆนะ
ใช่ไม่ได้เค็มแป่นแสบคอนะ บอกให้
ใช่แล้วกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะโอ้ยทีเด็ด
คล้ายๆน้ำปลากวนนะเนาะ
ใช
มันจะอ่อกแบบเค็มหวานเนาะ อืม อือหือเป็นไงเธอ
โอ้โหเธอคือต้มยำมันต้องแบบนี้เผ็ดร้อนจัดจ้านแล้วหมึกกระตอยคือตัวมาแบบเต่งๆกำลังกินเลยนะเนี่ย
เออ หอมใบกระพงกะเพราเนาะเธอเนาะเออ
ใช่มา
ตัวเต่งๆแบบนี้ กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วแบบนี้ เขามีไข่ไหมตัว
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเขาลองให้ดูอืม
ไม่แน่ใจอะ ลองกัดดิเธอลองกัดดิ กัดครึ่งหนึ่งอะ
อันนี้ขออนุญาตใช้มือนะ
เออกัดเลยกัดเลย ให้ดูให้ดูมีไข่ไหม
อืม
เอ้ย
อ๋ออันนี้จะมีแบบนี้นิดหน่อยใช่
อ๋อ แล้วแต่นะ แล้วแต่ดวง แล้วแต่ดวงงี้ดีกว่า เขาให้มาเยอะอยู่นะ ชามนึงเนาะ
ใช่แต่หมึกกระตอยอ่ะ
ชามมาเป็นจานเปเลยอะ
ไซส์มันก็จะประมาณนี้นะทุกคนไม่ใช่ว่าเขาตัวเล็กนะแต่เราชอบกินนะเนื้อมันจะไม่เหนียวมาก
เออ ใส่เป็นพริกขี้หนูมาเนี่ยโหโคตรหอมบอกเลย ลองไอ้นี่ไหม ลองเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดไหม
เพิ่มความเดือดเธอ
เออน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เขาอร่อยนะเธอ
นี่ดูดู
ราดไปเลยฮะ ว้าว อือหือ
เธอดูอันนี้หนึ่งตัวก็คือจะเต็มช้อนแล้วอ่ะ
ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด <laughs> หมึกกระตอยมันจะมีความหนุบหนุบหนับหนับเด้งเด้งเนาะ แต่ไม่เหนียวมากนะ
ใช่ ไม่เหนียวเลยเธอเนี่ยดูตัวเนี้ยคือกินได้ทั้งตัวเลย
ใช่ ใช่ ถ้าหมึกตัวใหญ่หน่อยมันก็จะเหนียวเนาะ หมึกกระตอยมันกินอะไรแบบ
ใช่
คนฟันไม่ดีก็กินได้พี่ว่า
มา
นี่ เออ นี่
อืมใส่มากันหน่อไม้นะอันเนี้ยเนี่ย
เออ ปู ปูก้อนเน้นๆนะดูดิ อืม แบบนี้แหละ
น้ำแกงคั่วก็คือข้นครักของจริง
<laughs> เออ
ขอกันเชียงปูแบบเน้นๆเลยนี่เธอ
เออ แบบนี้นะแม่ โอ้ย กรรเชียงก้อนใหญ่มาก กินกับหน่อไม้เนาะ อันนี้ไม่ใช่หน่อไม้ดองนะ เขาจะเป็นหน่อไม้สดนะ
ใช่ มันเป็นหน่อไม้สดเธอ
เออ เนี่ยมีไข่ปงไข่ปู มีกล้ามอ่อนอะไรแบบเนี้ยเนาะ
ใช่แบบข้นครักอะ
เออ อื้อหือ อื้อหือ หมึกผัดไข่เค็มครั้งที่แล้วนางมานางไม่ได้กินนางงอน
ก็เธอกินไวเกินฉันกินไม่ทันเลยค่ะ
<laughs> ดูมือไข่ดินี่พี่สั่งมาให้แล้ว กินเลยพี่ให้กินเลยครั้งเนี้ยอ่ะ
ดูดูไข่ทะลักจ้ะ
อืม ผัดไข่เค็มมาหอมๆเนี่ย
อืมมันจะมีความแบบหอมหอมหวานหวานๆนะเธอ
เออ แบบนี้นะ
อืม
มีพริกขั่วมีอะไรตัดมาหน่อย เอากลิ่นเอากลิ่นนะ
ใช่
แต่มันไม่ได้เผ็ดนะ
ใช่
เด็กๆกินได้พี่ว่า
วันนี้ขอเน้นหมึกเลย
เนาะ เออ
ไข่ทะลักแน่นๆจริงๆอ่ะดูดิ
ดูดู ดูดูดูนี่นี่ให้ดู แต่ละชิ้นก็คือมีไข่เป้งๆมาแบบนี้เลยอ่ะเออ
ใช่ไข่แน่นทุกอัน
ใช่ อือหืออ่ะพี่ยกให้เลยจานนี้โอเคไหม วันนี้พี่
ไม่แบ่งอยู่แล้วค่ะ
จะบอกว่าปลากระพงนี่นะ เขาจะมีทั้งราดซอสน้ำปลาราดซอสมะขามเนาะดูเนื้อปลาดิโหมาแบบชิ้นใหญ่ๆเต่งๆอย่างนี้ขาวๆเห็นไหม
ขาวจั๊วมากจ้ะ
เออแต่ว่าอันนี้เราสั่งมาเป็นราดพริกสดนะเออแล้วแต่คนชอบก็ลองสั่งเขาดูขอพริกเน้นๆแบบนี้เลยเนี่ยอื
โอ้โห
ม เดี๋ยวนี้กินเผ็ดแก่งแล้วจ้ะ up level
<laughs> ต้องหัดไว้ไงไม่งั้นกินไม่ได้
ก็อยู่กับเธอนั่นแหละค่ะโถไป
<laughs> โอ้โหโอ้โห
อืม
<laughs> ตาอะไรของเธอเนี่ย
อร่อยอร่อย
<laughs>
เขาใส่ พริกขี้หนูพริกแดงนะสองอย่างเลย
ใช่ ใส่ผสมกันมา
ใช่แล้วมันจะมีความเผ็ดแตกต่างกันนะสองเนี้ยอันนึงจะหอมอันนึงจะเผ็ด
ใช่ ใช่
ขอน้ำหน่อย <laughs> ไอ้จริง
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
น้ำพริกไข่ปูนี่คือครั้งที่แล้วมาโอ้ติดใจบอกเลยดูเนื้อไข่ปูเขาดิ
โอ้โห ไข่ปูคือให้มาแบบไม่มีกั๊กเลย
เออเนี่ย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 ไข่ปูข้างนั้นอ่ะข้างล่างเห็นปะ กินกับ ผักสดเนาะ
ใช่
ราดไปบนผักเออ
โบ๊ะลงไปแบบนี้เลยโอ้โหอันนี้คือ
โคตรเยอะ
ดูตักมาขนาดเนี้ยยังเหลือในถ้วยอีก
โอ้โหเยอะเยอะบอกแล้วเขาไข่ปูใส่มา
โอ้โห เธอ
กัน
ล้นทะลักเลยค่ะ <laughs> เผ็ด <laughs>
เออ เผ็ดจากปลาเผ็ดจากปลาเนี่ย ดูเน้นๆแบบนี้นะแม่โอ้ยไปกระแตงกวาเนี่ย
โห
อือหือ
สะใจเลยคำเนี้ย
โคตรมันอ่ะไข่ปูมันจะหนุบๆหนับๆอ่ะเธออืม กินกับผักสดๆแบบนี้นะ
ดูดูดู
ราดไปบนข้าวอือ ทีเด็ดบอกเลย ไปฮะ
ถูกใจเขาเลยเนี่ย <laughs> คืออะไรคืออะไร ไม่แบ่งเหรอ ทำไมเป็นคนอย่างนั้นนะเอาเอายกหนีไปเลย <laughs> โอ้โหเธอคงจะเผ็ดจริงอะเหงื่อแตกชุ่มเลยนะเธอ
เผ็ดดิ
<laughs> นี่ฉันสั่งของดับเผ็ดมาให้เธอแล้วดูซิรักเธอขนาดไหนเนี่ย
เอออันนี้อะไรเนี่ย
เป็นขนมปังปิ้งสังขยาเธอ
อ๋อโอ้ปิ้งมาร้อนๆเลย
มาแบบร้อนๆจ้ะ
กลิ่นหอมมากทำไมมีสองอันอ่ะ
ก็มีเป็นสังขยาใบเตยกับสังขยาชาไทย
อ่าอุ้ยกลิ่นหอมมากและเธอบอกสั่งมาให้ฉัน
<laughs>
เธอกินก่อนเลย
เขาเป็นตัวหน่วยกล้าตายไงชิมให้เธอก่อนเออใช่
อ๋อเหรอเผื่อมียาพิษไหม
อืมแต่ดูทรงแล้วไม่มีหรอกเพราะอร่อย เธอคือหอมใบเตยมากแล้วหวานกำลังดีดูดูดูความข้น
อ๋อ อือหื อ อันนี้เป็นใบเตยเนาะ
ใช่
เขาเหมือนโรยนมมาด้วยไหมข้างบนเนาะใช่ไหม
ใช่เหมือนเป็นนมข้นอ่ะเธออืมอืม
เอออันนี้เป็นขนมปังปิ้งนะพี่เขาบอกไม่ใช่ขนมปังไม่ใช่ขนมปังนึ่งนะปิ้งมาร้อนๆเลยวิชาไทยเขาแหลกข้นว่ะเธอเนาะ
ใช่ ใช่แบบข้นครักเลย
เออ ขนมปังปิ้งเออนี่ไง ได้เสียงกรอบปะ
อืมเธอแล้วชาไทยคือหอมชามากเหมือนกินชาเย็นเลยอ่ะ
เหรอเขามีนมมีอะไรโรยมาด้วยนะเนี่ย
ใช่ เอาจริงป่ะแต่ที่ชอบทั้งสองอย่างคือไส้ไม่หวานไป
เหรอ
อืม
ชอบไหม
ชอบ
ชอบเนาะแลชอบเนาะกินไม่หยุดเลยอ่ะคนเผ็ดก็ยืนถ่ายไปเถอะ อันนี้ผมไปเช็คบิลมาให้ดูแล้วนะฮะนี่ราคาอาหารก็ประมาณนี้นะครับใครอยากรู้ตัวไหนแคปเอานะก็อย่างละร้อยกว่าบาทสองร้อยนะประมาณนี้แล้วแต่อย่างนะทั้งหมดก็พันเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทอ่าประมาณนี้ทั้งโต๊ะเลย
เอาจริงร้านเนี้ยคือถ้ามาทั้งครอบครัวดีงามมากเลย โทสต์เค้กอะไรเงี้ยเขาก็มีนะกาแฟกาแฟคือมีหมดเลยพาเด็กๆมาก็กินขนมของหวานได้เลยเนาะถ้าใครอยากตามเรามาร้านเนี้ยเขาชื่อร้านอิ่มกันนะเขาจะเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มเลยหยุดทุกวันจันทร์นะเผื่อใครมาไม่ถูกเราใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์ดีกว่าที่จอดรถที่จอดรถเลยเขาก็มีหมดเลย
ใช่ อืม ใช่อยู่ข้างร้านเลยหาง่ายๆ
ใช่แล้วจะบอกว่าสังขยาที่เด็ดนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ดีกว่าเนาะ
ใช่
หยุดกินเถอะ <laughs> คนเผ็ดก็ยังไม่ได้กินเลยเออตายแล้ว
เธออย่าพูดให้ฉันดูแย่ขนาดนั้นจริงๆเธอกินไปแล้ว
มันคือเรื่องจริงค่ะ <laughs>